สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้รับชมนี้นะคะ คือการจอเด่นแต่ละรอบเนาะพี่น้องก็คือสูตรแลนแต่ละรอบนะคะ ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางนะคะทุกท่าน เรามาดูนะคะวันที่สองก่อนนะคะ พี่น้องคะว่าเขาหรือหลุดว่าพี่น้องสิตามต่อบอเนาะค่ะ วันที่สองหุ้นฮั่งเส็งหลุดนะคะ ทุกคน สลับกันมาพี่น้องรอบเช้าจะให้เจ็ดและหกนะคะ เจ็ดกับหกสองตัวนี้ไปเข้า วี ไอ พี พี่น้องมาเต็มๆนะคะ ทุกคนมาเข้าไปเข้าห้าง วี ไอ พี นะคะ ทุกคน มาห้าสองแปดสองห้าพี่น้องมาเข้าแปดสองสองแปดรอบบ่ายนะคะ ทุกคนเสียดายนะคะ ทุกคน เด่นรอบบ่ายให้เก้าและแปดมาหนึ่งสองเจ็ดสามสี่ มาเข้าเจ็ดของรอบเช้านะคะ ทุกคนเรามาดูนะคะเลขเด่นประจำวันห้ากับศูนย์วันนี้หลุดไหม ห้ามาเด้อพี่น้องรอบเช้าศูนย์หลุดนะคะรอบบ่ายหลุดทั้งห้าและศูนย์นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันพี่น้อง ไปต่อรุ่นต่อค่ะพี่น้องค่ะวันที่สามค่ะ มักกะตามได้เด้อพี่น้องบ่มักกะพานคือเก่านะคะ วันที่สามรอบเช้าใจคำนวณได้อยู่ที่สองและหนึ่ง สองนะคะสองเจ็ด สองหก สองแปด สองห้า สองหนึ่ง สองศูนย์ หนึ่งค่ะหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งสี่ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและหกค่ะ เจ็ดนะคะเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ หกนะคะหกสอง หกหนึ่ง หกหก หกสาม หกสี่ หกศูนย์ค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มาดูคู่ตะเด่นค่ะสองหนึ่งเจ็ดหก สองหกสองสองเจ็ดสองหกสองหนึ่ง หนึ่งค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหก เจ็ดกับหกรอบบ่ายเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกหกก็หกสองหกหนึ่งนะคะทุกท่าน นี่คือ คู่ ตัวเด่นนะคะทุกคนสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะชอบคู่ไหนให้ทุกท่านไปกลับด้วยทุกคู่นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี ดูเผื่อชอบนะคะเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่ง เบิ้ลประจำวันคือหกหกกับหนึ่งหนึ่งนะคะทุกท่านสำหรับหกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคน เด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นหกสองหกหนึ่งนะคะติดคู่ตัวเด่นทั้งสองคู่นะคะทุกคน หนึ่งค่ะหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง ติดคู่ตัวเด่นหนึ่งหกหกหนึ่งติดเลขเบิ้ลประจำวันติดเลขเด่นประจำวันด้วยนะคะ เจ็ดกับหกรอบบ่ายและเลขเด่นประจำวันหกกับหนึ่งเป็นเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งติดคู่ตัวเด่นสองคู่พี่น้องสิมาบ่เนาะ ติดคู่ตัวเด่นหลายจ้ะพี่น้องเอ้ยหกนะคะหกสอง หกหนึ่ง หกหกนะคะทุกคนติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน นะคะทุกคนสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะก็แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อพี่น้อง มักก็ตามได้บ่มักก็ผ่านได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกมื้อนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางนะคะฮั่งเส็ง หุ้นฮั่งเส็งวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกท่านค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันมันสุผู้สุคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ